ฮัลโหล สวัสดีครับมาเที่ยวพัทยา พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับผมที่ The
ยังไม่มีคนดูเลย
Journey's House นี่ก็น่าจะไปเที่ยวหยุดยาวกันอยู่ใช่ไหม รอคนมาดู อะไรนะ
มาคนละมีเริ่มคน
อ้าวมีคนมาแล้วใช่ไหม
โมอย่าฉีดบนผ้าลูก
โมลงมาเราพามาเที่ยวเฮ้ยจะบอกว่า
โมมานี่
ที่พักดีมากนะหนีแมวพาหมามาเที่ยวนะตอนนี้เราพาสมาชิกกันมากี่ตัวเนี่ย3ตัว แต่ว่าจะเป็นตัวที่ทุกคนคาดไม่ถึงเพราะว่าจะเอาคนที่แบบได้ออกไปเที่ยวน้อยๆออกมาบ้างนะครับเราพาเพื่อนดูข้างนอกก่อน
เผยแล้วหนึ่งตัว
นี่โอ้โหบรรยากาศแบบว่า ดีมากเป็นแบบพูลวิลล่าอยู่พัทยาเลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่โซนไหนแต่ว่าเราไม่ใช่คนในพื้นที่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไป After ยำอ่ะ 15 นาที
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
The Journeys
อันนี้เขาเรียกว่า The Journey เดี๋ยว
พัทยา
เราค่อยแชร์ทีหลัง
ใช่เดี๋ยวให้เดี๋ยวทำรีวิวให้เพราะว่าแบบ
ดีจริงๆ
อลังมากแบบว่าดูห้องนี้ดิเป็นห้องกระจกทุกคน
อันนี้ไว้นั่งกินข้าวเนาะ
น่าไปมากไปนั่งกินข้าวแต่ว่าห้องนี้คงน้องหมาเข้าไม่ได้นะครับสระน้ำน้องหมาลงไม่ได้แต่เดี๋ยวคนลงได้นะจ๊ะ คลิปนี้สโนเลยไม่ได้มา
วัสโนนี่คงไม่เหลือแน่ลงสารแน่
นี่ เพราะว่าถ้าสโนมาก็คือโดนจ่ายค่าปรับแน่นอน <laughs> อุ้ยแต่ว่ามันดีมากอ่ะน้องโมมาเดี๋ยวฟ้าอุ้มเดี๋ยวเจ็บเท้ามานี่มา เดี๋ยวพาไปดู เอ๊ะให้น้องโมสวัสดีกันสวัสดีค่ะมีใครทักอะไรมาบ้างพี่บ๊อบฝากตอบแทนกายไปเลยเพราะกายมองไม่เห็น
สวัสดีครับ
เฮ้ยพาดูห้องนี้ก่อนได้ปะน้องโมอยู่นี่ก่อน ทุกคน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ห้องนี้คือดีมากแต่ว่าน้องโมเข้าไม่ได้นะลูก
อันนี้คือไฟเหรอ โมรออยู่ข้างนอกโมไม่เข้าโมไม่เข้าโมไม่เข้า
น้องโมรอข้างนอกโมรอข้างนอก โมไม่ได้เข้าลูกเนี่ยเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะเข้าไป
มาเป้ามา คือแบบ
เป็นห้องแบบ
โอเดเป็นที่นั่งกินข้าว
ดูดีมาก
แต่หมาอย่าเข้าเลยหมาเข้าคงเละ
โอ้โห มาเข้าไปเดี๋ยวเละนี่ให้ดู
เดเจงครับมีแอร์ด้วยอันนี้มันจะเป็นแอร์แบบแอร์อันเนี้ย
สวยอ่ะชอบ เดี๋ยวเราจะทำรีวิวฝากติดตามด้วย เอ้ย เขาส่งแบบน่ารัก พรุ่งนี้เราจะบาร์บีคิวกันทุกคน มีเตาบาร์บีคิวให้พร้อมเลย
เอ้ยมันเป็นเตาแบบคิวอย่างนี้เลยเหรอแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่คือเตาบาร์บีคิว อันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ
อันนี้เหมือนแบบเอาไว้ถ่านไว้ในนี้ป่ะ
ไว้ถ่านในนี้แล้วก็แบบ
ถ่านนี้ก็ย่างเลยอะเหรอ
แล้วก็ย่างข้างบนหรือเปล่า
แต่อย่าเลยเราย่างกันตรงนี้แหละ
อ่ะ มีอะไรอีก พาเดินดู ไหนดูซิ อันนี้จะเป็นโซนข้างหลังบ้านนะครับ โอ้โห ดีงามลักชู ไปเดี๋ยวให้พี่ป๊อปพาเดินดูข้างในด้วย สวัสดีครับทุกคนยี่
เลยครับข้างนี้ข้างนี้
เข้าทางไหน
เดี๋ยวไล่จากข้างบนก่อน
มาเห็นอะไรจากข้างล่างแหละ
อ๋อเหรอ
นี่น้องโมมาเดินเข้าไปเลยน้องโมเดินเข้าไป
อันนี้มีเป็ดที่นอนเอ้ยที่นั่งเป็ด
นี่
อันนี้น่านั่งมากเลยแต่อันนี้หมานั่งไม่ได้นะ
สวยชอบมาก
ถ้าหมาตะกุยนี่คือแบบ
นี่ดูทุกคนดูสระดีสระใหญ่มากเลย วู้แล้วที่พักเป็นส่วนตัวคือมาพัทยาแต่ว่าไม่ต้องไปไหนแล้วข้างในดูซิมีใครได้มาบ้าง ไอ้เควินพาเที่ยวลูก
อ่า
อ่ะเปิดเข้าไป
เดี๋ยวเข้า
อ่ะพี่ป๊อปพาเดิน ได้พูดมาเยอะแล้ว
จะมีห้องนอนหลายห้องนอนเนาะอันนี้เป็นห้องนั่งเล่น ใหญ่ๆเป็นแบบ
อ่ะ
home theater เลย
โรมี่ ไปหาป๊าก่อนเลย
อ้าว ไปพูดทำไม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่เราเขาเตรียมอันนี้ไว้ให้นะแบบโซนที่นั่งเควินมานั่งโชว์เควินมานอนโชว์เควินมาไปนอนโชว์เควินเดินไปเควินเดินไปเร็วไปนอนโชว์เร็วๆเควินเดินเข้าไปเควินเข้าไปเลยเควินเข้าไปเควินเข้าไปสักทีเร็วๆเข้าไปเควินดูตื่นเต้นอะไรเควินตื่นเต้นอะไร
เอามานี่ เดี๋ยวนี้ เข้ามานี่ โมเข้าละ
เร็วๆอ้าว จบ
อะไรล่ะลูกฮะ
เควินหนูอ้อนอะไร ดูโมเข้าไปแล้วโมเข้าไปเอ้ยโชว์เอ้ยที่เราทองยิงโม
ครับลูก
หนูเป็นพรีเซนเตอร์เหรอลูกเอ้ยที่เราทองยิงโม อันนี้ก็เป็นที่นอนสำรองที่เอามาเองนะครับ ตรงนี้จะมีโซน ถ้าเกิดว่าใครพาเพื่อนมาก็มานอนตรงนี้ได้
มันจะมีห้องที่นอนได้อยู่ชั้นล่าง
เป็นห้องเป็นที่นอนลับ
ตรงนี้เป็นที่นอนรับหนึ่ง
แล้วดูซิใครได้มาอันนี้คุณแม่นะมาม่าสวัสดีเย้ ลิซ่า
บอกว่าเป็นประธานาธิบดี
น้องสาว เน่อันนี้ฟีฟี่
มีโต๊ะพูด้วยมีโต๊ะพูด้วย
ทุกคนจำฟีฟี่ได้ไหมนี่ น้องมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าตอนนี้สัญชาตญาณน้องดีมาก มองไม่เห็นเลยแต่ว่าเป็นหมา อารมณ์ดีบ้างเป็นครั้งคราวเนาะ ใช่ไหม
อารมณ์ดีตลอดเวลา
อารมณ์ดีตลอดแล้วตอนนี้มีใครเทีย น่า อันนี้น้องสาวของโรมิโอเองเทียน่า
เทียตื่นยังลูก
เทียน่าน้องไม่ขยับตัวเลยแล้วเดี๋ยวจะให้ใครพาเดินล่ะทีนี้ ทุกคนการไลฟ์อันนี้เราอาจจะ แบบ รีวิวตกหล่นนิดนึงเพราะว่า
เอา มันโต๊ะพูด้วย
มันยังไม่ใช่การรีวิวที่จริงจังเพราะนี่เราตื่นแล้วเราตื่นเต้นอยู่เนาะเราก็จะพาไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะ
มีโต๊ะพูด้วย
มีโต๊ะพูลให้ด้วยนี่
นี่
มีคาราโอเกะด้วย
เฮ้ยตรงนี้มีคาราโอเกะมีไมโครโฟน คืนนี้เสร็จโจร คืนนี้จะร้องเพลงโชว์กี่บทเพลงดี เฮ้ยแต่สโนไม่ได้มาสโนไม่ได้ร้องเพลง
พี่ก็ร้องได้ใช่ไหมล่ะ
I love you โอเคฟีฟีร้องแทน
พี่ร้องได้
อ่ะไปต่อพี่ป๊อปพาเดินต่อไป อ่ะหญิงโมพานำ
มาดูห้องนอนห้องแรกชั้นหนึ่ง
ห้องนอนห้องแรกชั้นหนึ่ง เละหรือยังก่อน
ยัง
ห้องนอนชั้นหนึ่ง
มีของมาม่าด้วย
มีของแม่แล้ว นี่ก็มีเตียงสองเตียงนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ
ห้องน้ำคือดีนะมีห้องน้ำมีให้อาบน้ำสองอัน
ห้องน้ำวู้
indoor หนึ่ง outdoor หนึ่ง
อันนี้แบบเป็นอ่างอาบน้ำเอ้ยในอ่างไม่มีอ่างแต่เป็น outdoor โอ้โห วิตรงนี้ร้องเพลงเพราะขอร้องเพลงโชว์หนึ่งเพลง ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอ
โอ้มานี่
เสียงกล้องเหมาะกับการร้องเพลงเราต้องจัดสักหนึ่งบทเพลงเอ้าแต่สโนว์ไม่ได้มาเราจะร้องเพลงกับใครวะเนี่ยเควินคืนนี้ต้องร้องเพลงโชว์กับเควินนะเควินคืนนี้ร้องเพลงโชว์กันสักเพลงหนึ่งโอเคไปต่อพี่ป๊อปพาเดินต่อเลย
มาดูข้างบน
แล้วเราก็กำลังจะขึ้นชั้นสองใครจะขึ้นได้บ้างหญิงโมไปแล้วหนึ่ง
มีสองชั้นแล้วก็ดาดฟ้า
เรามีขึ้นไหมลูกเรามีขึ้นตามพี่ป๊อปไปเลยอ่ะเรามีขึ้นมามาเรามีมา
โมตก
มาลูกมา ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม อ่ะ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 โอเค ไปไปขึ้นขึ้น
ข้างบนจะมีห้องนอนอีกสองห้อง
ไหนเราดูซิ ใครอยู่ห้องไหน
เฮ้ยสามห้องสามห้อง
สามห้องเหรอ
ข้างบนมีให้นอนสามห้อง
มีห้องนี้ก่อนเลยห้องแรก
เดี๋ยวห้องนี้ก่อน
เอาห้องไหนก่อน อันไหนไหนไหนโรมี่หนูไปไหนลูก
มาสเป็น
โรมี่ โรมี่
ปล่อยมันปล่อยมัน
อ่ะโรมี่ไปแล้ว โรมี่หนูไม่พาเดินทัวร์หน่อยเหรอลูก เควิน
เออเร็ว
I love you อ่ะโมโมเอามาว่าพาเดินแทนไปโมพาเดินแทน อ่ะไปไปโมจะไปห้องไหน โอเคโอเค
ตรงนี้ก็เป็นสวนกล้วยวิวสวยงามมาก
อะไรนะ คุณบอมแบมบอกว่าวันนี้วันเกิดค่ะอวยพรให้หน่อยค่ะ แป๊บนึงนะขออวยพรวันเกิดก่อน ชื่ออะไรนะครับ น้องแบมแบม น้องบอมแบม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to Bom Bam. มีความสุขมาก ๆ นะครับ Happy enjoy ชีวิต แล้วก็ มีชีวิตแบบ luxury. Thank you. Bye. อ่ะ ห้อง เราลืมไปแล้วว่าเรารีวิวอยู่ อันนี้คือห้องนอน ห้องที่เท่าไหร่
ห้องที่สอง
ห้องที่สองนะครับ
ก็จะมี
ระเบียง
ออกระเบียง
ห้องนี้ก็จะมีระเบียงออกไปข้างนอก
ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวหมดเลย
พี่ว่าเปิดให้หน่อย
ยังไม่ต้องออกยังไม่ต้องออกมาแล้ว
อ่ะยังไม่ต้องออกใช่ไหมอ่าโอเค พี่ป้าคอมเมลหน่อย ถ้าถ่ายติดพุงไกลรบกวนบอกให้ไกลคอมเมลด้วย
อันนี้เป็นห้องที่สาม
อันนี้มีคนจองห้องนี้แล้ว คือน้องสาวมาถึงก่อนมันจองห้องนี้เลย
อันนี้เรา เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันดูในนี้มันเป็นกลมๆโค้งๆมาวะ
เฮ้ยสวยเนาะ
แต่ดูอันนี้มันคือแบนนะ
เออ แต่ว่าพอดูในนี้มันเป็นแบบสามมิติ
มันเป็นโค้งๆ
เออเหมือนพระจันทร์จริงเลยอะ
อันนี้
จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บน
โอ้ยพอแล้ว
ปลายฟ้า
อันนี้ก็ต่อเอาดอเหมือนกัน
นี่ก็จะเป็นแบบระเบียง อ่ะหญิงโมพาทัวร์ต่อเร็วๆ ไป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  อาโมนำไป เร็วเร็วเร็วอาโมนำพี่ป๊อปอยู่มั้ง อ่ะนำนำนำอยู่จะไปยังไง ไป
ไปดูห้องนอนใหญ่ ห้องนอนที่สี่ห้องนอนสุดท้าย
มา
มานี้ลูก
ห้องนอนไหน
ห้องนอนนี้ห้องนอนที่สี่ห้องนอนสุดท้ายอันนี้คือห้องนอนเราเอง
เดี๋ยวนอนห้องนี้ละกันคืนนี้
ให้ปั๊บกายนอนนี้
ฮะ
ให้ดูห้องน้ำห้องน้ำห้องนี้ห้องน้ำห้องนี้เจ๋งมาก
ไหนขอดูห้องน้ำซิเปิด
ห้องน้ำฝั่ง
คืนนี้จะร้องเพลงอยู่ในห้องนี้ อู้
มีอ่างจากุชี่
อู้
ใช่ป่ะ
ใช่
จากอ่างจากุชี่ไม่ได้มีอ่างที่เดียวนะ
อ่ะมาพิธีกรอ่ะพิธีกรทำงานครับ
เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งด้วย เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูระเบียงกันนะครับ
ระเบียงระเบียงใจ
ระเบียงใจเอา
แล้วเราสิ่งที่เราชอบคืออันนี้คือถ้าเป็นหมาใหญ่ก็คือแบบมันก็ป้องกันที่น้องจะตกได้นะเพราะว่าไม่ค่อยแต่ถ้าเป็นหมาเล็กก็ต้องคุมนิดนึงถ้าหมาซนมากๆอันนี้จะเป็นระเบียงใจ
ดูวิวจากนี้ ผมว่ามัน
เดินโมไม่ออกลูกไม่ออกลูกมา
วิวสวยมากครับ
นี่วิว เป็นวิวสระว่ายน้ำ โอ้โห
ฝั่งนู้นก็มีสไลเดอร์ด้วย
อ่ะ น้องโมพาทัวร์ต่อยลูก
โมมากับป้าอ้อมมาโมโม
พี่ปั๊บอุ้มหน่อยพี่ปั๊บอุ้มน้องหน่อยอันตรายอันตรายอุ้ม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 
ตก อย่าพาไปดูดาดฟ้า
โอเคไปดูดาดฟ้า
ดาดฟ้าก็สวยแล้วดาดฟ้าเขาทำเป็นที่แบบ
ทุกคน ดีงามมาก
ทำเป็นที่ดูหนังได้ด้วย
ดีงามมากดีงามมาก ไหนดาดฟ้า
นี่
โอ้โห
อันนี้เป็นแบบ
สนามลอยสนามดาดฟ้าแล้วก็แบบเป็นดูหนังกลางแปลง
นี่เขามี เครื่องฉายสไลด์เนาะ
อันนี้เป็นเครื่องฉายเนาะ
ใช่ป่าวะ
อันนี้คือแบบดูหนังเหรอ
ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ใช่เป็นเครื่องฉายเป็น home theater ทุกคน มี home theater
ไหนอะเครื่องฉายอยู่ไหน
อู้นี่ชั้น3ใช่ปะ ชั้น3 home theater แล้วก็คืนนี้ดูหนังไหมไททานิกไหมดูรอบที่เท่าไหร่แล้ว20ดูหลายรอบแล้วทุกคนแต่เราชอบ
เรามีเครื่องใจไอ้เครื่องฉายไอ้
อุ้ยดีอ่ะอุ้ยพี่ป๊อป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 มุมนี้เราต้องถ่ายรูปนี่เลย
โปรเจคเตอร์
มุมจิตรกรรม มุมถ่ายรูปไหนเดี๋ยวพี่ป๊อปลองนั่งซิไหนพี่ป๊อปนั่งแล้วก็แบบโมนั่งด้วยซิ
director
ไหนดูซิ
โอ้ยเจ็บท้อง
ให้โมนั่งข้างให้โมนั่งข้าง ให้โมนั่งอีกฝั่งนึงเอาโมนั่งก่อนเร็วๆเอาโมนั่งก่อน
นั่งดีๆ
เอาโมนั่ง
นะ
โอ้โหนี่คือมุมถ่ายรูปจิบกาแฟยามเช้านะ จิบกาแฟนะโมนะเนี่ยโมขนปลิวสวยสวยเลยลูกอุ้ย สวยจังเลย
ดูบรรยากาศในการอาบอ่างจากุชี่แช่อ่าง
เฮ้ย หันมา เป็น อ่างจากุชชี่ โอ้โห ดีงาม พระราม10ไปเลย ไป ลงไปข้างล่างกัน โอ้โห ทุกคน อยู่พัทยา เรทราคาคือของเขาอะจะไม่แน่นอนนะคะ เพราะว่าวันธรรมดาเนี่ยจะตกอยู่10,000 กว่าบาทเนาะ ถ้าสมมติมากันที่นี่พักได้กี่คนอะได้เยอะนะ
ก็มี4ห้องน่าจะประมาณ 8 คน
4 ห้อง 8 คน ก็หารกันตกคนละไม่เท่าไหร่10,000 กว่าบาทก็ตก1 2 4 5 6 7 8 9 10
ได้ไหมอ่ะไม่ใช่ 20,000 หรอ
ก็หารกันก็ตกกันคนละ
ถ้าวันธรรมดาไม่ใช่20,000หรอ
2,000
วันธรรมดาไม่ใช่20,000หรอ
มันธรรมดามัน เกือบ 20,000แต่ว่าถ้าเกิดมากัน8คนก็หารกันตกคนละนั่นแหละประมาณ 2,000 ไม่ถึง
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ตกเลขทุกคนไปบวกคูณกันเอง
แล้วถ้าวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดอ่ะ
เดี๋ยวค่อยทำรีวิวแบบจริงจังเนาะนี่ก็พาเดินดูก่อนเรารู้สึกว่า
แต่ตอนเรามา
ดีไม่ต้องไปไหนเลย
รอบวันแม่นี่คือเท่าไหร่นะเกือบ33,000ป่ะ
33,000หรือ23,000ไม่แน่ใจถ้าเป็นแบบวันแบบโอกาสพิเศษอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยทำรีวิวแบบจริงจังให้นะทุกคน ตอนนี้คือแบงค์อยู่ เพราะว่าวันนี้ขับรถมารถติดมาก แล้วคือเอาโรมี่ นั่งรถมาได้นานขนาดนี้ก็ถือว่า เก่งแล้ว ปกตินั่งกันไม่ได้นานขนาดนี้หรอก
นี่เขาทาสีบันไดใหม่
ดี
เป็นสีขาวหมด
อ่ะอะโรมี่ อะเควินอะโรมี่ อะเควินนายหญิงโม
มาไม่เฟิร์น
อะโหล อะโหล แม่ยิงสนุกละ แม่เล่นสนุกแล้ว อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปละแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับก็คง พา ก็คงไม่ได้ไปไหนหรอกก็คงอยู่แค่โรงแรมเพราะโรงแรมมีอะไรทำเยอะมากเลยอ่ะก็คงฝากติดตามรูปฝากติดตามคลิปรายการคนติดหมาวันอาทิตย์นี้ด้วยนะครับ
วันอาทิตย์หรอไม่ใช่วันเสาร์อ่ะ
ไปละ บ๊ายบาย ฝากแชร์ด้วยนะ